สวัสดีครับผมช่องโอนไว channel วันนี้เรามาเที่ยวที่วัดศาลาลอยครับ ดูครับบรรยากาศที่วัดศาลาลอย วันนี้วันพระใหญ่ครับ คนเยอะมาก มากับ
มากับใคร
มากับพี่ครับ พี่สาวครับมากับพี่สาวครับนี่ครับพี่สาว เนี่ยเดินไปทางนู้นนี่มาทางนี้ จะมีนะครับบรรยากาศที่วัดศาลาลอย จะเป็นที่นั่งสบายสบายชิวๆ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเย็นมาก ต้องไปดูตรงเย็นๆ จะมีน้ำตกนะครับตรงนี้ เย็นมากครับสำหรับใครที่ไม่เคยมาเที่ยววัดศาลาลอยครับ มาดูได้เลยครับ วันนี้วันพระก็คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ มากับคุณอเนกครับ สวยมาก ไม่ได้มานานแล้วครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับ นี่ครับ สวย สุดยีหลีครับ นี่สุดยอดยีหลี เก็บภาพสวยๆไปฝากนะครับ ในช่องโอนไว channel ครับตามดูกันได้นะครับ ครับกดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับเขากำลังโยนเหรียญกันครับ บรรยากาศก็ตามนี้เลยนะครับ ครับมีอเวนเจอร์ให้ดูด้วยครับ นี่นะครับเป็นซุ้มประตูโคมไฟครับสวยมากเลยครับ สวยมากเลยนะครับทุกคน เป็นซุ้มประตูโคมไฟครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นะครับดูได้นะครับฝั่ง ใครที่ไม่เคยมานะครับที่วัดศาลาลอยครับ มาดูได้เลยครับสวยมาก จะเป็นตามนี้นะครับ สวยๆครับเรายังอยู่ต่อที่วัดศาลาลอย เขาเดินรอบๆซุ้มโคมไฟนะครับ สวยมากเลยครับ พามาดูปลาครับ เยอะมาก ปลาคาร์ฟ นู่นตรงนู้นปล่อยปลาตรง พามาดูปลา ปลาคาร์ฟ นะครับบรรยากาศที่วัดศาลาลอย วันนี้เรามาทำบุญกันครับ เราจะพาเดินไปดูเพลงโคราช ใครไม่เคยฟังเพลงโคราชเดี๋ยวพาเดินไปดูเพลงโคราชครับ นู่นตรงไป นู่นตรงไปนู่นทางอ้อมไปทาง เพลงโคราช นี่นะครับเพลงโคราช ไหนแก้วน้ำมาไหมนะ นู่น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 นี่นู่น นู่นทางนู่น นี่นะครับเขาก็ทำใหม่ก็เยอะเลย สวยนะครับ นี่นะครับเพลงโคราชบ้านเรา
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ริมคลองครับ นี่แหละเขาปล่อยนี่แหละเขาปล่อยตรง คลองไอ้นั่นนะเว้ยมาแต่ลำตะคองน่ะ นี่ครับปล่อยนกปล่อยปลาก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้ พาไปดูครับ
แล้วก็มีคนหาปลาไหม
นี่ครับที่ปล่อยนกปล่อยปลาครับ ตรงนี้ครับ เราจะเป็น นี่เด้อสถานที่ปล่อยนกปล่อยปลานี่เป็นอย่างที่ สุดยอดอีหลีครับ นี่ครับนะ คน เดี๋ยวยังไงปิดช่องไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอฝากช่องไว้นะครับโอนไว channel ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ